ที่ใจรักษ์คลินิกนะครับเป็นที่แรกในประเทศไทยนะครับที่ลงเครื่อง ONDA PRO นี้นะครับ ตัว ONDA PRO นะครับเป็นนวัตกรรมตัวใหม่สำหรับแก้ปัญหาสลายไขมันและก็เซลลูไลท์โดยเฉพาะนะครับเป็นเทคโนโลยีไมโครเวฟ Coolwave สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับซึ่งมันจะไปเฉพาะเจาะจงที่ตัวเซลล์ไขมันทำให้เกิดการกระชับนะครับแล้วก็สลายไขมันได้โดยที่ไม่เจ็บก็ไม่ต้องผ่าตัดไม่มีแผลด้วย คือทุกคนเลยที่มีปัญหาไขมันส่วนเกินเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นแก้มหน้าและก็ตัวท้องแขนขาต่างๆได้หมดเลยนะครับเพราะเครื่องนี้พลังงานเจาะจงที่เซลล์ไขมันโดยเฉพาะครับต้องทำกี่ครั้งนะครับสำหรับโปรแกรมการรักษาของ ONDA PRO นะครับเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกนะครับแต่ว่าถ้าใครยังไม่พอใจเนี่ยก็สามารถมาซ้ำได้นะครับอย่างเช่นหน้าถ้าต้องการให้ลดไขมันไปเยอะๆเลยนะครับแนะนำประมาณสี่ครั้งนะครับก็เห็นผลไขมันหายไปยาวนานถึงหนึ่งปีรวมถึงตัวก็จะประมาณ สามถึงสี่ ครั้งครับ ตัวนี้เป็นเครื่องที่ผ่าน ยู เอส เอฟ ดี เอ สำหรับการสลายไขมันและก็พวกเซลลูไลท์นะครับรวมถึง ONDA PRO ตัวนี้นะครับเพิ่งได้รางวัล เอ เอ็ม ดับเบิลยู ซี ที่โมนาโคในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับในเรื่องของเป็น Non-Invasive Body Shaping Technology นะครับ เครื่องนี้เป็นนวัตกรรมตัวใหม่เลยนะครับจะมาแก้ปัญหาคนไข้ที่คลินิกเราเนี่ยมีอยู่นะครับหลายคนจะกังวลเรื่องของหน้าบานนะครับเหนียงเยอะนะครับหรือว่าเรื่องของไขมันเป็นเครื่องแรกนะครับที่เฉพาะเจาะจงไปที่เซลล์ไขมันโดยเฉพาะนะครับเป็นเทคโนโลยีไมโครเวฟ สองจุดสี่ห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับซึ่งมันจะไปเฉพาะเจาะจงที่ตัวเซลล์ไขมันทำให้เกิดการกระชับนะครับแล้วก็สลายไขมันได้โดยที่ไม่เจ็บก็ไม่ต้องผ่าตัดไม่มีแผลด้วยสุดท้ายนะครับที่ใจรักษ์คลินิกนะครับเป็นที่แรกในประเทศไทยนะครับที่ลงเครื่อง ONDA PRO นี้นะครับใครอยากหน้าเรียวไขมันลดนะครับหน้าเล็กเป็นยุงนะครับก็ติดต่อที่ใจรักษ์คลินิกได้เลยครับ